วันนี้นะคะอยู่ที่บางเหรียงบ้านนาเคียงร่างที่ว่าเอาไอ้ดาวอินคามาให้นาเคียงยอดไป1 อาทิตย์มาเลยนะคะ ว่าวันพือบางเดี๋ยวมาท่ามาการนาเคียงนะคะ
เอ่อ เช่นเต้นอยู่ตำบลไรนะนี่
ก็ตำบลตัวเตียว
โอเตียวโอ้ที่อะไร
หมู่สามหมู่สาม
โอ้ตามนะเต้นได้แนะนำการกินก้อง ทั่วดาวอินทรานี้ แล้วปันปือมัง
มันก็ดีขึ้น
ดีคือเป็นอะไร
เบาหวานกามันลดเป็นเบาหวานความดัน
เป็นเบาหวานเท่าไหร่ตอนนั้น
เบาหวานนั้น300
300 ใช่ไหมแล้วตอนนี้เลือดเท่าไหร่
อันนี้ ปกติแล้วเลย
ปกติ100นึง
มานั่นเนี่ย
นาเคียงกินไปกี่วันอ่ะ
โอ้
120กินกี่วันวันนั้นน่ะตั้งแต่วันมึงมาถึงเริ่มกิน
อาทิตย์หนึ่งได้
10 วันได้นะ
ได้นะ
ได้นะ10 วัน
10 วันเหรอกินได้
ตึงเก็ตกาย
แคทก็ให้นะ
นั่นเนี่ย
คือเบาหวานเดิมที่200
300 300
สามร้อย
300 ใช่ไหมตอนนี้เลือดปกติแล้ว
ขึ้น 300 ปกติแล้ว
แล้วค่าเจ็บหายแล้ว
ให้แล้วไม่เก็ตแล้วอันนี้
ไม่เคล็ดแล้วนะแล้ว
อันนี้ ไม่เก็ต
เวลานอนพักผ่อนตื่นขึ้นดีไหมนอนดีไหม
นอนรับดี
นอนรับดีนะ
เออ
นอนรับดี
อืม
แสดงว่าทั่วอินทรานี้เป็นโอเมก้า3นาโนนะเป็นอาหารหาลักนะรักษาร่างกายดีขึ้นนะ เชื่อใจแค่ได้แหละแต่
ก็ดีขึ้นแล้ว
บอกว่าจะได้รู้กันทุกคนว่าเชื่อใจดีมาก
เดี๋ยวมาแล้ว
เออ อืม
ดีมากนะ
ดีมาดีมา
ได้บอกลูกหลานหรือบอกเพื่อนฝูงแนะนำว่าใจก้องลองผัดมั่งนะยี่ห้อนี้ บอกว่าว่างนี้ออกมาไล่ยี่ห้อแต่ยี่ห้อนี้ดีกว่าเพื่อนอย่ามาให้ใจแล้ว
อ่า
ครับ
พี่น้องกันไม่ลอกกันเนาะเนาะเออกันนา
เป็น
ก็ไม่เลอะ
เคียงใจดีนาเคียงก็บอกต่อได้บุญด้วยนาเคียง
<laughs> นะเนี่ย อืม
เออพอใช่ไหมพอขวดหนึ่งเราแค่ยดใต้ลิ้นเออ
ยศ
ไอ
แค่
ใจลิน
ริน
ตาได้ตั้งเกือบเดือนเพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะเบาหวาน
นั้นเนี่ย
เต้นยอดกี่ยศอ่ะยอดกี่ยศ
นะมันได้ทุกอย่างเลย
สองยศ
ช่องยศนะ
ลองยศนะเออนั่นแหละเออ
นั่นแหละที่ร่างโลแหละว่าโบเราไม่ลอกไม่โข
เออ